เจริญธรรมมายัง พุทธบริษัททั้งหลายเนาะ หลังจากที่เราสวด มนต์วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ เราก็สวดแค่หกจบตามกำลังวัน วันอาทิตย์ก็หก วันจันทร์ก็สิบห้าวันอังคารก็แปด พฤหัสวันพุธก็สิบเจ็ดพฤหัสสิบเก้า วันศุกร์ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ก็สิบตามกำลังวัน เนี่ยคนที่เจ็ดวงตระกูลก็เจ็ดก็เจ็ดวันนั่นแหละวงตระกูลตระกูลวันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วนไปวนมา วนไปมันก็เกินกินชีวิตคนเรามนุษย์ทั้งหลายแก่เข้าสู่ความแก่ ความเจ็บความตาย แต่ก่อนที่เราจะตายเราก็ต้องสร้างสมสั่งสมบุญญาบารมี ให้มันมีขึ้นเกิดขึ้นในจิตใจถ้าเราไม่บากบั่นขวนขวาย มันก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเกิดมาก็ตายเปล่าๆ เกิดมาก็ไม่ได้ ครูบาอาจารย์หรือว่า ผู้รู้ทั้งหลายเขาถึงบอกไว้ ทางเตียนเวียนไปนรกทางโลกโลกวกขึ้นสวรรค์ วกไปสู่มรรคผลพระนิพพานสู่สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัตินิพพานสมบัติโลกโลกเนี่ยบากบั่นขวนขวายไว้ ถ้าเราไม่บากบั่นขวนขวายมันก็ ไม่ได้ไม่ได้ สิ่งที่เราปรารถนาด้วย ลงมือการทำทางกาย ทางวาจาทางใจเนี่ย ถ้าเราไม่บากบั่นขวนขวายถ้าเราไม่เพียร แบ่งเวลามาสวดมนต์มาแผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย มันก็จะไม่ได้พระ พระรัตนตรัยย่อมไม่เข้าสู่จิตใจ ไม่กราบพระไหว้พระไม่ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กราบบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ พระไตรสิกขาเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเนี่ย กราบหกครั้งเก้าครั้งก็ได้ยิ่งกราบเยอะยิ่งได้เยอะ ทำเยอะยิ่งได้เยอะสวดมนต์เยอะมันก็ได้ ได้ความตั้งมั่นได้ความเชื่อ ได้ความเลื่อมใส ในความ ตั้งมั่นตั้งมั่นในบุญในกุศลในบารมีตั้งมั่น มั่นในกบมีสิบเนี่ยสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่น จริงจังและมั่นคงต่อคำอธิษฐานการที่เราได้ประพฤติปฏิบัติเนี่ย ถ้าเราไม่มี ความตั้งมั่นแล้วก็ไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันก็อยู่ที่กาย กายเราเนี่ยกาย กว้าง ศอกยาวานาคืบ ร่างกายของเรามีแต่ของเน่าของเปื่อย ของที่มันเน่าเหม็น มีอะไรมันก็เหม็นเหม็นออกทางเสื้อผ้ามันก็เหม็นไปเรื่อย ก็คอยซักคอย ชำระล้าง ทุกวันทุกวัน ไม่มีกายกายใครไม่เน่าไม่มี ศพมันก็ธาตุเหลือแต่ธาตุน้ำกับธาตุดิน ลมหายใจก็ไม่ได้สูดดมแล้ว ธาตุไฟก็ไม่อยู่แล้ว อากาศธาตุวิญญาณธาตุไปหา ภพใหม่ชาติใหม่ที่ตามกรรมตามวิบากกรรมที่ตัวเองได้ทำได้สร้างขึ้น ถ้าทำดีก็ไปสู่มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติ หรือว่าไปนิพพานสมบัติ เพราะมนุษย์โลกนี่มัน ไปทางทางต่ำก็ได้ ทางกลางๆก็ได้ ทางสูงก็ได้ นะ เราต้องหาทางเดินของเรา ทางเตียน เตียนถ้าทำอะไรตามใจตามกิเลสตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะในเวทนา เตียนเตียนก็เวียนไปนรก เตียนเวียนไปนรกลงไปนรก ทางเตียนทางลงง่าย เพราะการ ไปง่ายๆตามรูปเสียงกลิ่นรสมันไปง่าย ไม่ได้ มีอะไรมันก็ลงไปง่าย มันก็ไปเพลิดเพลิน ปล่อยเวลาเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรส ไม่มอมเมาในร่างกายมอมเมาใจตัวเอง มอมเมาในผู้อื่น หลงกะหลงตัวลืมตาย หลงกายก็ลืมแก่ หลงผัวหลงเมียหลงอะไรก็ลืมพ่อลืมแม่ลืมว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อจะเอาเอาสุขเวทนาแค่ความสัมผัสแค่ จะเอาแต่ของที่เราเอาไปได้ เอาดินน้ำลมไฟไป ไม่ ไม่เอาอะไรไป ทิ้งไว้ในโลก แต่มันยังติดในโลก แต่พูดไปมันก็ เป็น คนที่ยังมืดบอด คนที่ยัง หาที่แสงสว่างแค่ปลายอุโมงค์ไม่ได้ สู่ความมืดไปเรื่อยๆ ไม่มีแสงสว่างแห่ง พระธรรมพระวินัย ปริยัติปฏิบัติ ปริยัติคือการเรียนรู้ศึกษาเหมือนเรามาฟังเทศน์เนี่ย ถ้าเราไม่ฟังเทศน์ทุกวัน หรือว่าไม่อบรมบ่มนิสัยเราทุกวัน แล้วก็ไม่มีปริยัติการเรียนรู้ว่า โสดาบันเป็นยังไง สกทาคามีอนาคา อรหันต์เป็นยังไง เราก็ไม่เรียนรู้ ไม่เรียนรู้แล้วก็ไม่ไป ไม่มีแผนที่ ไม่มีแนวทาง ไม่มีปริยัติ ในการศึกษา ไม่มีแผนที่นั่นเอง การอย่างที่เราสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างห้องหอก็ตาม เราต้องมีแผน มีแบบแผน แล้วลงมือกระทำนะ มีแบบแผนก่อน มีตำรับตำรา มี มีว่าเราจะสร้างอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องมีแบบแผน ถ้าเราไม่มีแบบแผนมันก็ไม่ลงมือทำ นั่นแหละ การปฏิบัติก็เหมือนกัน การมีแบบมีแผน มีการเรียนปริยัติ ปฏิบัติคือการลงมือทำ ทางกายทางวาจา ถ้าคนไม่มีแบบแผนมันก็ลงอบายแน่นอน ไม่ต้องสงสัย ว่าภพหน้าชาติหน้าเขาจะอยู่ที่ไหน ดูการกระทำปัจจุบันเนี่ยสำคัญ ปัจจุบันที่มันมี รักโลภโกรธหลงหรือเปล่า ถ้ามีหนัก ก็ลง ถ้ามีเบาบางก็ สามารถเกิดเป็นมนุษย์สมบัติได้ เบาบางแล้ว หรือว่ามีในกรอบของศีลของธรรมศีลห้ากาเม ก็เกิดเป็นมนุษย์สมบัติได้ แต่ถ้าจิตเบาจิตสบาย สู่สวรรค์สมบัติพรหมสมบัติได้ แต่ถ้ามันหลุดพ้นจากความเบาสบายไป นิ่งมีความสงบระงับมี มีวิชามีปัญญามีวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ มีปัญญาความสว่างเห็นการสังขารเป็นของไม่เที่ยงแท้ แน่นอนยึดพระรัตนตรัย ละสักกายทิฏฐิได้วิจิกิจฉาได้ศีลตาปรามาส ก็เกิดไม่เกินเจ็ดชาติโสดาบันไม่เกินเจ็ดชาติ ถ้าไม่เกินเจ็ดชาติก็สบายถ้าอย่างปัญญาอย่างกล้าก็แค่ชาติเดียวอย่างกลางก็สามชาติอย่างช้าที่สุดเจ็ดชาติโสดาบันปฏิผล แต่เราต้องเพียรเพียรทำเพียรสร้างไว้เพียรสั่งสมบุญญาบารมีไว้ เพราะไม่มีใครสามารถทำให้เราเพราะว่าเราเป็นคนทำเอง ทางทางกายทางวาจาทางใจในอดีตชาติ เรารู้จักแก้รู้จักผูกต้องรู้จักแก้ ผูกไว้ไม่ต้องแก้เองจะให้คนอื่นแก้ไม่ได้ เพราะเราเคยผูกกรรมอะไรไว้เคยอธิษฐานอะไรไว้ เราก็ไปตามกรรมตามที่แรงอธิษฐานไว้ สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่นจริงจังและมั่นคงต่อคำอธิษฐาน จริงจังและมั่นคงกับบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เราได้สร้าง ถ้าเรามีเมืองมีถ้ำข้างหน้าเราก็ไม่ได้มาสวดมนต์ ถ้าไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อดบทเราก็ ไม่ได้พากันตั้งความปรารถนาสี่อย่างความสุขอันใดมี ปรารถนาความสุขก่อน ความทุกข์อันใดอย่า ความทุกข์อันใดมีอย่ามาก้ำกลาย รำคาญทั้งหลายอย่าก้ำกลายเราไม่นึก ไม่น้อมมันก็ไม่ทุกข์ถ้าเราน้อมนึกมันก็จมมันก็ทุกข์นะ ทุกข์ในอดีต เพราะอดีตมันก็ทำให้ลูกพ่อเราน้อมมาของเน่าเหม็นมันเอามากินมาบริโภคมันก็เหม็น มันก็ทำให้เราทุกข์จิตใจมันก็ไม่เป็นสมาธิไม่เป็นสติไม่เป็นปัญญา แต่ถ้าเราปล่อยวางมันก็ธรรมดาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราแก้ไขอดีตไม่ได้ เราทำปัจจุบันให้ดี เพราะปัจจุบันส่งผลอนาคต อดีตส่งผลปัจจุบันให้เป็นตัวตนของเรามีผิดมีถูก มี ดีมั่งมีชั่วมั่งก็ธรรมดาเพราะคนเราไม่สาสามารถจะดีพร้อมทุกอย่างได้คนเราต้องมี ผิดพลาดมีมีให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น โหสิกรรมต่อตัวเองโหสิกรรมต่อผู้อื่นเราพยายามเดินหน้า ในการสร้างบุญญาบารมีนี้ทานศีลเนกขมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา เนี่ยพยายามทำทุกวันทุกวัน สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี เพราะการทำนี้ ทำให้เรามีสัมภาระธรรมเสบียงธรรมที่จะติดตัวเราไป ถ้าไม่มีสัมภาระธรรมเสบียงธรรมก็ มีแต่ศีลอย่างเดียวก็ไปแบบอดอดอยากไม่มีทานพื้นฐานเบื้องต้นให้ทาน มันก็อยู่ร่างกายสมบูรณ์แต่ก็อดอดอยากมันก็ไม่มีกิน เพราะไม่มีทานเป็นพื้นฐาน ในการ ช่วยเพื่อพุทธศาสนาให้อยู่ได้ ช่วยอนุเคราะห์วัดวาศาสนาให้อยู่ได้พระก็ต้องให้ทานได้เหมือนกัน ไม่ว่ากฐินพระป่าให้ทานให้ ให้สัตว์ ให้ ให้ธรรมะเป็นทาน ให้วัตถุสิ่งของเป็นทาน ให้อภัยทานกันเนี่ยหรือว่าทานโดยที่ไม่เสียเงินให้อภัยกัน ให้ธรรมะคือว่าให้สติให้สมาธิให้ปัญญา ให้สุตตมยปัญญาจินตานมยปัญญาภาวนามยปัญญาให้ปัญญาเกิดในสามทาง สามทางฉะนั้น เราพยายาม เราถ้าเราอยากดีอยากมีคนที่ดีเราก็ต้องทำพยายามทำความดีมากๆไม่ใช่ เราไม่ทำแล้วก็ไม่อยากเจอคนนั้นคนนี้เกิดมาก็ต้องเจอมาถูกเวรผูกกรรมกันอีก ฉะนั้นเราพยายาม ทำกรรมดีเรื่อยๆเรื่อยๆไปทำให้กรรมไม่ดีไม่ให้ตามทันหรือว่าเราจะไม่อยู่ในกลุ่มคนที่ไม่ดี มันค่อยแยกไปแยกไปคนน้ำกับน้ำมันก็ค่อยแยกตอนนี้ถึงมันอยู่ด้วยกันอยู่สักวันมันก็ต้องแยกกันอยู่ดี ฉะนั้นเราพยายามมีความเมตตาเนี่ยเมตตาตัวเองเมตตาผู้อื่น เมตตากรุณาช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากกองทุกข์ กรุณา มุทิตาพอยินดีกับตัวเองพอยินดีกับผู้อื่นที่เขาทำดีไม่ต้องอิจฉาตาร้อนไม่ต้องไป สนใจกับคนอื่นแต่สนใจในบุญกุศลบ่มีแต่ว่าเราช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ปล่อยวาง วางอุเบกขาธรรมเป็นอุเบกขาธรรม นั่นแหละพรหมวิหารสี่มันต้องพร้อมมันต้องเต็มที่เต็มกำลังเต็มใจของเราเนี่ย เพราะคนเราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเกิดมาเพื่อทำกรรมเกิดมาเพื่อ แสวงหาบุญญาบารมี กรรมฝ่ายดีที่มันเกิดขึ้นในใจคบบัณฑิตบัณฑิตหามรรคหาผล คบคนพาลพาลไปหาผิด ผิดจากศีลจากธรรมจากคุณงามความดี พอพุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกอเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาล ปันติทานันจะเสวนาการคบบัณฑิต ปูชาจะปูชนียานังการบูชาบุคคลที่ควรบูชา เอตัมมังคลมุตตมังสามอย่างเป็นมง มงคลอันสูงสุด ปริรูปเดสวาโจการอยู่ในประเทศอันสมควร ประเทศไทยประเทศสมควรประเทศที่มีพุทธศาสนาที่ตั้งมั่น การตั้งตนไว้ชอบเนี่ยตั้งตั้งตนไว้ชอบอยู่ในกรอบของศีลของธรรมของกรรมฐาน ตั้งตนอยู่ในกาย อยู่ในวจีกรรมในสัมมาทิฏฐิในถูกต้องวจีกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในกรอบศีลธรรมนะตั้งตนไว้ชอบ การ เรียนศิลปวิทยา การเรียนรู้จากศีลว่าวินัยเนี่ยการเรียนรู้มันต้องมีศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขา ถ้าเราไม่รู้เรื่องศีลแล้วก็ ก็ผิดศีลไม่เรียนรู้เรื่องศีล เราพยายามเรียนรู้เรื่องศีล เรื่องจิตตสิกขา เรียนรู้เรื่องจิต จิตที่เราโกรธเคืองอะไร ให้อภัย ไป ปัญญาสิกขาความสว่างไสวในปัจจุบันและอนาคตนะ ถ้าเราสว่างไสวแล้วก็ มีไฟเราอย่างเดียวรวมๆกันก็เป็นแสงไฟอันสว่างไสวไป ทั่วสามแดนโลกธาตุ เหมือนความคิดอันใดมีเหมือนแก้วมณีเฉิดฉายแวววาบฉาบฉายเจิดจ้าเรืองรอง ขอความคิดข้าเจิดจ้าเรืองรองเหมือนแก้วมณีส่อง แก้วมณีส่องเหมือนตัวปัญญาเนี่ยส่องทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ใช่ว่าส่องแค่กลางคืน อยู่ในถ้ำในที่มืดเราก็ยังสว่าง แต่ดวงอาทิตย์ไม่สามารถสาดส่องถึงในถ้ำในที่มืดได้ แต่ตัวปัญญาเนี่ยมันสว่างในที่มืด ที่ใต้ดิน ในที่ไหนก็สว่างได้ เหมือน แรงอธิษฐานเราให้สว่างทั้งกลางวัน แม้แต่เราจะตกนรกหมกไหมเราก็ยังสว่างอยู่ เพราะว่าเรามี พระธรรม มีวินัย มีศีลสมาธิ มีปัญญาเนี่ย มีแสงสว่างแห่งตัวปัญญาเนี่ย มีสุตตมยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญาเนี่ย มันเลยสว่างไสวทั่วสามแดนโลกธาตุ ทางกามภพ รูปภพ อรูปภพ เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ภพน้อยภพใหญ่ ถ้าเรารู้จักภพน้อยภพใหญ่เราก็ ไปภพภูมิที่เราปรารถนาอธิษฐานไว้ เกิดมาก็เจอแต่คนดีๆ ช่วยเกื้อกูลเพื่อจะให้พ้นจากทุกข์กันทุกคน เพราะยุคนี้มันก็ยุคของเสื่อมทรามใน สังคมในอะไรไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะเจริญในกลุ่มของเราเนี่ยได้สวดมนต์ได้แผ่เมตตาได้โมทนาบุญ ได้อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย แต่คนที่จะเสื่อมไปก็เสื่อมไปตามเขา เขาเรื่องของเขาเรื่องของเราคือว่าให้เจริญ ในศีลในธรรมในกรรมฐานเวลาเราเจอความทุกข์ความลำบากความทุกข์ทรมานความพลัดพรากจากของรักเราจะทำใจได้ เราเห็น ว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราเหมือนเราเห็นเข็ม เข็มที่มันมาทิ่มแทงร่างกายเรากลมลดทนเอามันก็ไม่เป็นไรแต่คนไม่รู้จักเข็มไม่เห็นเข็มมันก็ทุกข์ทรมานเวลาแทงเข้าไปเนื้อ มันแบบตัวกูของกูมันก็ดิ้นรนทรนทลาย ทั้งที่เข็มนั้นเพื่อรักษาโรคให้หาย แต่มันก็ทุกข์ทรมาน นั่นนะ เหมือนเรามีแผนที่ เรามี ครูบาอาจารย์มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คอยบอกคอยเตือนคอยสอน คอยสั่งเราตลอด เหมือนเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์คอยดูแลอยู่ ไม่ทิ้งกันนะตราบใดอย่างเราไม่เข้านิพพาน ไม่จากหมดจากราคะโทสะเราก็ไม่ทิ้งกันพยายามดึงกันไปทางดี เพราะพระก็อาศัยญาติโยมญาติโยมก็อาศัยพระ มันเป็นเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน เกี่ยวข้องกับพระถ้าไม่มีญาติโยมพระก็ไม่มีแรงจะมาพูดมาเทศสอนให้ฟัง ถ้าไม่มีอาหารข้าวปลาอาหารจากญาติโยม ฉะนั้น เราเป็นญาติในการประพฤติปฏิบัติในการสวดมนต์ภาวนาในการรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ฉะนั้นทำให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเป็นแนบแน่นไปเรื่อยๆเหมือน มารดากับ มารดากับบุตรนี่นะ มันทิ้งกันไม่ได้ถึงยังไงก็รักยังไงก็ สายเลือดที่เราผูกพันด้วยกันนะมันออกจากกันไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำนี้ แผ่ให้บิดามารดาหมู่ญาติของเราทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และลาโลกนี้ไปแล้วหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายพร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์ แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน จงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยเราทั้งหลายตั้งมั่น ในบุญกุศลคุณงามความดีคิดสิ่งใดที่ถูกต้อง ถูกจริงถูกตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสาร สมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ